สวีดัสสวัสดีครับแฟนๆที่หลงเผลอมือลั่นเข้ามาในช่อง ตุ๊กแกเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องของยอดมนุษย์ไร้เงา มาเล่าให้ฟังนะครับ มิเคเล่ เป็นเด็กขี้อาย อายุ สิบสาม ปี อาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงของเขา มักจะโดนเพื่อนร่วมชั้นเรียนเดียวกันรังแกอยู่เสมอๆ แล้วเพื่อนของเขาได้เอาเงินของเขาไป เขาอยากไปร่วมงานปาร์ตี้ชุดแฟนตาซี ในคืนวันฮาโลวีน กับเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขาชื่อสเตลล่า เขาเลยไปหาซื้อชุดซูเปอร์ฮีโร่ ในร้านค้าแห่งหนึ่ง คนหนึ่งรุ่นราวคราวเดียวมิเคเล่ เขาจึงถามมิเคเล่ว่า เฮ้หวัดดี นายกำลังหาอะไรอยู่หรอ เรากำลังมองหาชุดซูเปอร์ฮีโร่อยู่ที่จะไปงานฮาโลวีนน่ะ และเขาจึงเสนอขายชุดซูเปอร์ฮีโร่จีนให้แก่มิเคล่า มิเคล่าดูว่า เอ๊ะมันเรียบง่ายแบบเกินไปมันธรรมดามาก เขาบอกว่าอันนี้มีผ้าคลุมด้วยนะ เขาอยากรู้ว่ามีพลังวิเศษอะไร แต่หนุ่มน้อยเจ้าของร้านก็ไม่ได้บอกอะไรแก่เขาเลย มิเคเล่ก็ได้ใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่จีนไปงานปาร์ตี้ในคืนวันฮาโลวีน เขาก็ยังโดนเพื่อนแกล้งอีกเช่นเคย ไอ้พวกนี้เป็นยังไงนะ มันไม่เบื่อที่จะแกล้งมิเคเล่หรือยังไง เขาเลยรีบวิ่งหนีเข้าในห้องน้ำ แล้วตะปีนหน้าต่างห้องน้ำ วิ่งหนีกลับบ้านไป เช้าวันรุ่งขึ้นเขาตื่นนอน รีบเข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัวของเขา และเขาก็ได้แปลกใจกับตัวเองว่า ทำไม เขาจึงไม่มีเงาในกระจกของเขาเลย และวิ่งออกจากห้องน้ำทันที และมาถอดเสื้อ ออกและดูเงากระจกที เขาก็ตกใจที่ไม่มีเงาในกระจกนั้น และเขาก็รีบแต่งตัวไปโรงเรียน ในตอนแรกเขาใช้พลังตัวเองในการล่องหน เพื่อจะเอาคืนเพื่อนในชั้นเรียนที่เคยรังแกเขาทีละคนทีละคนทีละคน และเขามองเห็นเพื่อนผู้หญิงในชั้นเรียนเดียวกัน กำลังจะไปอาบน้ำในห้องน้ำหญิง เขาจึงได้ตามไปดู ในห้องน้ำหญิง เขามองไปรอบๆจนเห็นสเตลล่า ผู้หญิงที่เขาชื่นชอบนะครับ พอดีก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโยนผ้ามาคลุมเขา แล้วร่างกายของเขากำลังจะคืนสภาพจากการล่องหนของเขากำลังจะเป็นปกติ เพราะเขาควบคุมมันพลังไม่ได้ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าผู้หญิงพวกนี้ดึงผ้าออกแล้ว มาเจอมิเคเล่จะเป็นยังไง ก็พากันวิ่งหนีกระเจิงกันสิครับขณะที่สเตลล่ากำลังฝึกซ้อมนั้น สเตลล่าก็ถูกลอบยิงด้านหลัง จนสลบไปและถูกลักพาตัวไป มิเคเล่ได้มาเจอพอดีจึงไปบอกแม่เลี้ยงที่เป็นตำรวจ ว่าสเตลล่าโดนจับตัว มิเคเล่ได้เจอกับชายลึกลับคนหนึ่งซึ่งตาบอด เขาได้บอกกับมิเคเล่ว่าเขาเป็นพ่อของมิเคเล่เป็นสมาชิกของรัสเซีย ซึ่งเรียกว่าสเปเชียล สมาชิกกลุ่มนี้มีพลังวิเศษ สามารถล่องหนได้ ไม่ต้องตกใจไป สาเหตุที่เด็กๆหายไปอะคือ สมาชิกกลุ่มนี้ได้ติดตามมิเคเล่ ต่อมามิเคเล่สามารถควบคุมการล่องหน และการหลบหนีไปปลดปล่อยเด็กๆได้ทุกคนนะครับ ใครอยากรู้ว่าแม่ของมิเคเล่คือใคร ไปติดตามดูได้นะครับ วันนี้บ๊ายบาย